มาพร้อมแล้วลุยไปเลยครับพี่น้อง โอ้ยลุกแล้วลุกแล้วลุกแล้ว โอ้ยมันดีค่ะขนาด พูดนะพี่น้องเอ้ยนะครับมันมันฮะนะครับสุกละละน่าจะสุกละละ สวัสดีครับผมนะครับวันนี้มาอยู่กับช่างอ้อนนี่คือเก่านะครับพี่น้องมามามานะครับผมได้แนวกินแซ่บๆมาฝากพี่ฝากน้องอีกเลยได้มื้อนี้นะครับมาพร้อมกับบรรยากาศแบบ ร่มเย็นสบายดีนะครับพี่น้องวันนี้ร่มเย็นเย็นลมวีวีเลยนะครับนี่สุกละละนะครับเดี๋ยวผมเอาใส่เขียงเลยกันแล้วกันอ้าวนะครับเดี๋ยวสิพามาเฮ็ดแนวกินนะครับพี่น้องมื้อนี้แซ่บๆกินนะครับเอา ก่อนอื่นแก่ข้าวกันจังหน่อยเด้อครับเด้อ มาพร้อมแล้วลุยไปเลยครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมหั่นก่อนนะครับเบิ่งนะ หมูที่ผมได้มาแบบมันเป็นตอนแบบ แบบติดมันพอดีนะครับพี่น้องนี่ครับ มันอาจจะอันนี้นะจังหน่อยนึงหั่นเลยบัดนี้ครับ อืมนะครับหั่นตอนหน่อยๆหั่นตอนบางๆนะครับนี่ครับ มื้อนี้ลมดีดีนะครับ สงสัยสิแบบ สิคือหนาวแน่ละล่ะนะครับแต่ว่ากับกับว่าท่านถึงกับหนาวแห้งนะครับแต่ว่าแบบ แบบลมเย็นสบายดีเนาะครับเนาะ อ่ะหั่น นี่นะครับ หั่นตอนสีบางๆในจังหน่อยหนึ่ง นี่ เอาหั่นแนวนี้ครับ เฮ็ดลาบน้ำตก แซ่บๆเลยครับมื้อนี้ ตอนเดียวก็กินบ่เบิดพู้นนะได้บักหลายหนึ่งเต็มเขียง <laughs> เอาให้เบิ่ง นะครับ อืมพอดีนะครับแบบนิ่มๆนะครับย่างแบบนิ่มๆนะครับเอา เอาใส่หม้อบานนี้ครับ <coughs> เอาเขียงออกไป มาบานนี้ครับมาคนลาบกันบานนี้ครับพี่น้องนะครับ พริกครับใส่ตามใจมักนะครับ ข้าวคั่วตามลงไปครับ ผงนัวครับตัวนี้ผงนัวใส่ลงไป อ้าว ตามด้วยน้ำปลาครับ อ่ะซ้ำนี่ซะก่อนเดี๋ยวเข้ม เราก็เป็นหมักนาวนะครับ อ่าบีบลงไป อ่ะซ้ำนี่ซะก่อน หอมร่วมนะครับใส่ลงไปเลยนะครับ จังคนที่เดียว อ้าว แล้วก็คนมันนะครับ นี่ พอแล้วเราก็ตามด้วยสะระแหน่นะครับโรยหน้าไปเพื่อความสวยงาม อ่าเสร็จเรียบร้อยนะครับพี่น้องนะครับซ้ำนี่แหละนะครับ พอแล้วเราก็ใส่จานเลยครับ นี่ครับ อ่ะเรียบร้อยครับ อ้าวบานนี้มาครับพี่น้องมานี่ตัดตัดภาพมาอีกที่หนึ่งนะครับเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับเมนู อ่าน้ำตกหมูนะครับโอ้เป็นตาแซ่บเป็นอย่างนี้ครับพี่น้องนะครับผมเห็ดเป็นแบบ หั่นเป็นแบบตอน แบนๆตอนใหญ่ๆแนวนี้ครับ มาคำแรกนะครับ หืม หอม เนื้อหมูนิ่มๆครับพี่น้อง ได้ผักมาแล้ว มะเขือ นี่มะเขือบักแตง ชีหอมต้นหอมเนี่ยนะครับพี่น้องนะครับ ซ้อมเนี่ย ลุยได้แบบนี้ครับพี่น้อง อืม อืมครับ หมูแบบติดมัน นะครับได้หมูแบบติดมันมาไม่อย่างมันจะแบบนิ่มๆนะครับหอมๆอืมครับ จอง อ่อนดี อืม หอมหมูเงา ทั่วกระไดมากครับพี่น้อง ลาบกินกับผักหลายๆนะครับแซ่บดี อืม อืม <laughs> ขออภัยครับพี่น้อง ลมพัดประตู ลมตีประตู อืม มันอยู่ <coughs> เอาแบบติดมันหน่อยๆนะครับมาไม่เอา แกงอ่อนๆกลับมาอีกรอบครับพี่น้องนะครับ ไปล็อกประตูไว้ ยันลมตีมันแห้งนะครับ อืมกินจ้อ ลมเย็นเย็นนะครับมันเนี่ยลมแห้งครับ แต่ว่าบ่หนาว อืม หอม อืม อีกสักคำนะพี่น้องเนาะนะครับเอาเมนูแซ่บๆนะครับมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นเมนูอ่า ลาบน้ำตกนะครับลาบน้ำตกหมูแบบเฮ็ดกินเป็นกับแกล้มก็ได้ เป็นกับข้าวก็ดีนะครับกินกับผักหลายๆน่าเดี๋ยวแล้วนะครับเนาะแซ่บๆคือเก่าครับพี่น้องนะครับสำหรับเมนูนี้เนาะ ก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนละครับสวัสดีครับ อืม